เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน Train Station Renovation นะครับ ใน part นี้นะฮะคุณผู้ชมเราอยู่กับสถานีที่มีชื่อว่า Gem Town นะครับ สถานีนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าวิวดีมากๆนะครับ เพราะว่าอยู่ติดกับเรียกได้ว่าเป็นชายหาดเลยนะ คือพอเราแบบลงรถไฟที่ชานชาลานี้ใช่ไหมแล้วก็เดินข้ามฝั่งมาครับ เราจะเจอกับชายหาด แต่ว่ามองซ้ายมองขวาให้ดีก่อนนะครับ มีรถหรือเปล่า ด้านหน้าเราเนี่ยคือจะเป็นชายทะเลนะครับ แล้วก็มีร้านค้าเนี่ยอยู่ทางด้านหน้าเลยนะครับ โคตรจะดีอ่ะสถานีนี้นะครับ คือเดี๋ยวเรามาเริ่ม renovate กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับ คือ ขอสำรวจก่อนนะครับว่าด้านในเนี่ยมีอะไรให้เราต้องทำบ้างนะครับ โอเค เปิดมาห้องแรก โอ้โห เจอน้ำเลย รู้สึกว่าข้างใต้นะครับจะเป็น ชั้นใต้ดินหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวนะครับ เปิดหน้าต่างระบายกลิ่นก่อนนะ โอเค ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ โอเค น่าจะแป๊บเดียวนะสถานีนี้นะครับ ไม่น่าจะจัดการยากนะครับ แต่ว่าโอ้ ลาย paint นี้เท่จังเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> คน paint นี่คือเราปะวะเนี่ย ถือสเปรย์แบบนี้ โอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเคลียร์จากขยะจากโดยรอบก่อนนะครับ มาครับ เตรียมดังคุณผู้ชมฮึบ เอ้ย โอ้โห ไม่แม่นแล้วอะ <laughs> คือผีไม่จับยัดเหมือน part ที่แล้วแล้วนะครับ จับโยน ถึงหรือเปล่า เอ้ย เดี๋ยวติดหลังคา โยน เอ้ย ลงครับผม อดีตนักบาสเก่านะครับ <laughs> มาเปลี่ยนผันตัวเป็นอาชีพ นัก renovate ในตำนาน จับโยน เอ้ย อันนี้คือผีจับยัดนะฮะ ที่ลง <laughs> ไอ้พังซะ เก็บให้เกลี้ยงนะครับ ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวพวกรอยเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาถูที่หลังนะครับ ตอนนี้ไล่เคลียร์จากตรงนี้ให้หมดก่อน ตอนนี้เนี่ยผมเริ่มจะจำได้แล้วนะคุณผู้ชมว่า ไอเทมไหนมันเอาไว้ใช้กับอะไรได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายขึ้นเยอะนะครับ เล่นง่ายขึ้น มาได้เวลา ผีจับยัด ผีจับยัด อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยว เอาเก็บตรงนี้ไม่ได้หรอ scanning ผมรู้สึกว่าลายกราฟฟิตี้เนี่ยคือมันสวยดีนะ คือถ้าเกิดว่าทำดีๆเนี่ยอาจจะแบบ เอาไว้ก็ดีนะ แบบเท่ดีนะครับ โอเค ไล่กวาดให้หมด ตรงนี้เนี่ยเราน่าจะเคลียร์หมดแล้วหรือเปล่า หมดว่ะนะครับ มาได้เวลาผีจับยัดอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชม เฮ้ยแหงนหน้าขึ้นฟ้าแล้วก็โยนฮึบ ยังไง <coughs> ถึงกับบ้าแล้ว โอเค ผมว่าทิ้งดีๆดีกว่านะครับ จะได้แบบประหยัดเวลานะ ต่อไปนะครับ เรามาเลาะรางรถไฟกันดีกว่า แต่จริงๆเนี่ย quest ขั้นแรกนะครับเขาให้เราเนี่ยติดปั๊มก่อนนะ แต่ว่า ผมจะไล่เคลียร์แบบนี้ก่อนนะเพราะว่ามันง่ายต่อเรานะครับโอเค เ <laughs> ดินเลยปะเนี่ย ไม่เลยครับ อันนี้ ต้องติดตั้งนะครับเพราะว่า ถูกโจรขโมยไป ห <laughs> ยอกหยอกหยอกรถไฟอาจจะวิ่งนะครับแล้วก็ มันอาจจะชำรุดนะครับ โอเค part ที่แล้วเนี่ยคือมันมองยากนะครับแต่ part นี้เนี่ยรู้สึกว่ามองง่ายขึ้นเยอะนะครับ โอเค หมดยัง เกลี้ยงว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเคลียร์โซนนี้ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะ เราต้องติดตั้งอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ มี เก้าอี้นะครับ ทั้งหมดน่าจะ6ตัว ถังขยะ6อันนะครับ แล้วก็ต้องติด เครื่องขายตั๋ว2อันแล้วก็นาฬิกา2อันนะครับ เดี๋ยวก่อนซื้อนาฬิกาก่อนนะครับ2อัน แล้วก็เก้าอี้นะครับ เอาเป็นเก้าอี้แบบดั้งเดิมของเขาเลยนะครับ นี่เป็นไม้โอ๊กนะคุณผู้ชม6อันก่อน ถังขยะอีกกี่อันอ่ะ6ปะ ผมจะใช้เป็นแบบนี้เลยนะครับดูแบบ เท่ดิ6ปะวะถังขยะ ใช่ครับ6อัน แล้วก็ติดเป็น พวกต้นไม้นะครับ ติดต้นอะไรดีอ่ะ ผมว่าติดเป็นแบบนี้ดีกว่านะ ตรงนี้ติดอันเดียวก่อนไหม มันได้2อันไหมต้องลองดูนะ โอเคประมาณนี้นะครับ ได้ทั้งหมด2ตัวต่อ1ช่อง โอเค แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ ติดไปเลย เฮ้ยติดแค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย <laughs> แค่ทำความสะอาดนี่ก็สวยแล้วนะครับ ต่อไปก็นาฬิกานะ ติดตรงไหนดีเอ่ยตรงนี้ ตรงนี้อันนึงนะครับแล้วก็ด้านหน้าสุดเลยอันนึง ตรงนี้ โอเคนะครับแล้วก็ ต้นไม้ วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ นี่ครับวางไว้ ตรงนี้อันหนึ่งนี่เป็นไง โคตรจะเข้ากันถังขยะ ตรงนี้หนึ่งนะครับแล้วก็ตรงไหนอีกวะ ติดไว้ตามเสาเลยนะครับถังขยะ ตรงนี้3โอ้ยมันพอดีนี่หว่า6อันพอดีครับ ติดตั้งตามเสาไว้เลย โอเค แล้วก็มีบอร์ดนะครับ ผมเอาบอร์ดแบบนี้มา2อันนะครับน่าจะเอาไว้แสดง ถึงรอบของรถไฟนะครับที่ จะวิ่งนะครับ เอาไว้ตรงไหนดี นี่นะครับตรงนี้เลยด้านหน้าหนึ่ง มันติดแบบนี้ถูกไหม <laughs> น่าจะถูกแล้วนะครับโอเคแล้วก็ ติดตามนาฬิกาเลยนะตรงนี้เลย ส่วนที่ขายตั๋วนะครับก็เอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ นี่เป็นไงครับ ดูแบบสวยงามขึ้นมาเยอะนะฮะ ผมว่าเราต้องติดเก้าอี้เพิ่มอีกนะครับอีก6ตัวเลยนะฮะคุณผู้ชม ค่อนข้างเยอะนะแต่ วางไว้ตรงนี้2ตัวก่อน ได้ไหม โอเคนะครับ ส่วนอีก4ตัวนี่วางตรงไหนดีวะ ตรงนี้ได้ไหม นะครับ ตรงนี้2ตัวแล้วกัน โอเค แล้วก็ ตรงไหนอีกดี ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ <laughs> เอามันใกล้ๆนี่แหละนะฮะ อย่าไปคิดเยอะ วางไปนะครับ โอเค ตรงนี้น่าจะเรียบร้อยนะครับ ทางด้านหน้า ทางขึ้นของเอ้ยเดี๋ยวอันนี้อย่าเพิ่งขายนะครับเก็บไว้ก่อน อันนี้ก็เก็บนะครับ เฮ้ยอันนี้เราพังได้ไหม อ๋อไม่ได้นะครับเป็น prop เป็น prop โอ้โหเดี๋ยว <laughs> ใครมา paint อะไรตรงนี้นะครับของดีจริงๆเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> มือบอลจริงๆเราลบก่อนเลยนะครับ โอเคเพื่อความ ไม่ติดเลท <laughs> โอเค แล้วก็จัดการลบตรงนี้นะครับให้เรียบร้อย ปลาหมึกเนี่ย เห็นแล้วหิวเลย ไปกินแบบปลาหมึกย่างนะครับ เอาให้หมดนะ โอเคเอ้ยโอ้โหริมเรียบร้อยนะครับตรงนี้ น่าจะหมดแล้วอ่ะ เอามันขึ้น item to pick น่าจะด้านในนะคุณผู้ชม อันนี้ก็ ขายถังเลย เข้าไปถึงด้านในนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมว่าเราต้องไปเอาปั๊มก่อนว่ะ เดี๋ยวไปหลังรถแป๊บนึงนะครับ จัดปั๊มมา ไปเลยเพื่อน ไปดูดน้ำกัน ติดตั้งปั๊มนะครับ โอเค ต่อไปก็ไปเอาสายนะครับ มันน่าจะหยิบได้ทีละ2สายนะผมว่า แต่น้ำมันเข้ามาได้ไงวะ โอเค เดี๋ยวไปดูก่อนว่า เทน้ำออกไว้ตรงไหนนะครับ อ้าว ลงท่อระบายน้ำ โอเค เปิดปั๊มเลยนะครับ ด้านล่างคือ หายยวบ โอ้โห ดูจากท่าแล้วน้ำน่าจะเยอะนะครับ ยังไม่หมดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยว เราปล่อยไว้ก่อนก็ได้นะครับ ดูเหมือนว่าน้ำเนี่ยจะค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะ แต่เดี๋ยวเราเนี่ยไป ทำอย่างอื่นต่อนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะเก็บขยะก่อน ตรงนี้ หรือว่าเข้าไปเคลียร์ในห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก่อน โอ้โห หนังสือพิมพ์นี่เพียบนะครับ โอเค ระดับน้ำลดแล้วนะครับ ถังขยะ ด้านหน้านะครับ ผมเอามากองไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ในห้องเนี่ย เพราะว่า เดี๋ยวเราค่อยเคลียร์ทีเดียว จับโยน ไม่ต้องผีจับยัดนะอันนี้ <laughs> ต่อไปก็ซ่อมหน้าต่างนะครับ แตกทุกบานเลยนะ ไม่มีแบบบานไหนที่อยู่ 100% เลยนะครับ อันนี้พังไปเลยเหรอเพื่อน อ้าว เรียบร้อย จัดการเอาให้เกลี้ยง เปลี่ยนประตูใหม่ โอเค ดูเหมือนว่าต้องสวิตช์ไฟติดเปล่า อ้าว ไฟยังติดครับ อ๋อ ไฟเป็นแบบโมเดิร์นนะครับ คุณผู้ชม ผมก็ว่าอยู่ว่าไฟมันติดมาจากไหนวะ จัดการ เปิดประตูก่อน แล้วก็ โยนทิ้งออกไป โถส้วม โอเค พังให้หมดนะครับ โหด้านในมีขยะยัง โอ้โห อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย คลิปที่แล้วเนี่ยตกใจนะ ตกใจถุงขยะ <laughs> คือ อยู่ๆมันก็มา แล้วมันสีเหลืองๆเรื่อมๆนะครับ โอเค เราไปปิดปั๊มก่อนไหมรู้สึกว่าเสียงน่าจะดัง โอเคนะครับ ปิดแล้ว เดี๋ยวปั๊มไว้ข้างนอกเลย เราไม่น่าจะได้ใช้แล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการติดตั้งนะครับ ระบบห้องน้ำคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเราต้อง ติดตั้ง bathroom element เนี่ยทั้งหมด 12 ชิ้นเลยนะ <laughs> แล้วถ้าติดแต่ประตูอย่างนี้จะนั่งขี้ยังไงอะคือ <laughs> คนข้างก็เห็นกันอย่างเงี้ยเหรอโอ้ไม่ work ครับ ไม่น่า work นะคุณผู้ชมต้องเปลี่ยน โอเคครับแล้วก็อันสุดท้ายนะ ติดได้3อันแบบเป๊ะๆนะครับห้องน้ำเนี่ยทำมาได้เท่ากัน เป๊ะๆเลย ต่อไปก็โถฉี่นะครับผมเห็นอันเดิมเนี่ยเขาใช้เป็นโถแบบยาวๆอ่ะแล้วก็มี ที่กั้นนะครับ นี่เป็นแบบนี้2อันนะครับ ติด2โถก็พอนะ ตรงนี้โถหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้อีกโถหนึ่งพร้อมกับที่กั้นนะครับไม่ได้เลยเดี๋ยว ชะเง้อ <laughs> ชะเง้อมองหากัน โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ กันจากมุมนี้ด้วยนะครับเผื่อคนเดินเข้ามาแบบจ้าเอ๋แบบเฮ้ย นี่มันหนอนน้อยชาเขียว โอเคนะครับ มาติดตั้งซิงค์นะครับ คือเกมนี้เนี่ยน่าจะมี กระจกนะผมหากระจกไม่เจอว่ะ แล้วก็ติดนี่ครับต้นไม้ไว้ตรงนี้เลยเพื่อความร่มรื่นแล้วก็ถังขยะเนี่ยเอาไว้ตรงนี้เลย อ่ะประมาณนี้นะครับเดินเข้ามานี่ก็คือเจอแต่ต้นไม้ส่วนถังขยะเนี่ยอันนี้อันสีเขียวที่ผมเพิ่งซื้อมาเนี่ยมัน ผมว่ามันใหญ่เกินนะครับ เดี๋ยวจะซื้ออันนี้เนี่ยติดในห้องน้ำ สัก3อัน เอาไว้ตรงนี้เลยโอเคเรียบร้อยนะครับห้องน้ำ เสร็จแล้ว กดปิด ต่อไปก็ มาเคลียร์ห้องนี้ก่อนไหม ห้องนี้น่าจะเคลียร์ไม่ยากนะครับ ก่อนอื่นนะกลับไปซื้อถังขยะเหมือนเดิม โอเค เอ้ยไม่ลงถังโอ้โห จับโยนแบบสไตล์คนขี้เกียจโอเค แล้วก็พังนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งอันนี้ต้องพังไหมเอ้า ของยังเหมือนจะใช้ได้ดีอยู่นะแต่ว่า สุดท้ายเขาก็ให้เราเปลี่ยนนะครับ โอเคเขาบีบงานมาแบบนี้ อันนี้ต้อง ผ่านไหมเนี่ยหมุนดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเอาออกไม่ได้นะครับ จับโยน ขยันวาดขยันเขียน เอามันทุกช็อตทั้งข้างนอกและข้างใน โอเคนะครับเรามาเริ่มติดตั้งกันเลยนะฮะมาดูกันว่าเขาใช้อะไรบ้างนะ มีเก้าอี้เนี่ย8ตัวนะครับแล้วก็ถังขยะ4เก้าอี้8ตัวผมจะใช้เป็นเก้าอี้สีแบบสดใสหน่อยนะแบบนี้ดีกว่า ตรงนี้1ตัว แล้วก็ตรงนี้อีก1นะครับ ตรงนี้เราเอาไว้ติดตั้งเครื่องขายขนมอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก2ตัวนะ เว้นที่ไว้ติดต้นไม้ด้วยนะครับ โอเค ส่วน ตรงนี้เราติดได้ไหม เพราะว่ามันเหลืออีกตั้ง4ตัวเลยนะ โอเค ประมาณนี้แล้วก็ ผมรู้สึกว่า ตรงนี้ยังติดได้อีกหนึ่งตัวนะเดี๋ยว อ๋อคุณผู้ชมเราติดตรงกลางได้นะฮะ2ตัวเลยนะครับ โอเค นี่เลยนะ วางแบบ หน้าหลังนะครับนั่งตรงกลางเลย ต่อไปก็ถังขยะนะครับ ถังขยะเอาไว้ตามแบบมุมๆหน่อย ตรงนี้ แล้วก็ทางเข้านะครับต้องมีเลยไม่งั้น เดี๋ยวแบบ ขยะเกลื่อนนะครับ แล้วก็มุมนี้สัก นิดหน่อย เครื่องขายตั๋วเนี่ยผมว่าต้องมีสัก2เครื่องนะคุณผู้ชม แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็อยู่ฝั่งนี้ โอเค ต่อไปก็ติด ต้นไม้6นะครับแล้วก็ food machine 2นะครับแล้วก็นาฬิกา2อันโอเค นาฬิกา2อันนะครับแล้วก็ food machine ผมว่า ตู้อาหารกับตู้เครื่องดื่มเนี่ยวางไว้ชิดกันเลยนะครับ โอเคเพราะมันไม่มีที่วางแล้ว <laughs> ที่มันเต็มนะฮะ โอเคประมาณนี้ ก็ติดนาฬิกาโอ้โหนาฬิกาก็มีแล้วนี่หว่า ติดตรงนี้1อัน ตรงกลางปลานะครับแล้วก็ ตรงนี้ไหม ตรงนี้ดีกว่าคุณผู้ชม1อันนะครับ โอเครู้สึกเฮ้ยถ้าไม่งั้นนะตรงนี้น่าจะเป็นแบบพวกออฟฟิศสำนักงานปะ ทากันแบบเพลินๆเลยนะฮะตรงนี้ ส่วนด้านล่างเนี่ยคุณผู้ชมผมว่าเขาน่าจะเป็นออฟฟิศแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ตั้ง เป็นออฟฟิศไว้แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ แล้วก็มีโต๊ะตรงนี้นะครับ1ตัวแล้วกัน เอาไว้แบบสำหรับเป็นโต๊ะผู้บริหารสถานีรถไฟนะครับ ให้มาอยู่ด้านล่าง แล้วก็มีแล็ปท็อปนะครับ1ตัว เอาไว้ใช้งานพร้อมกับ เครื่องปริ้นนะครับติดไว้ตรงนี้เลย โอเคนะครับ ต่อไปก็ตู้เก็บเอกสารนะครับเรามาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน2ตู้นะครับแล้วก็มีอันเล็กอยู่ตรงนี้ ได้ยังไม่ได้โอเคปล่อยมานะครับ <laughs> ไม่เป็นไรแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เนี่ย เรามาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า เริ่มรกแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนแรกไม่รกแต่ตอนนี้เริ่มรกแล้ว แล้วก็วางต้นไม้หวังว่าจะพอโอ้โหติดใบนะครับ กดขายไปก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันเล็กๆนะ อันนี้นะผมจำได้ว่าอันเล็กนะครับ สัก6อันเลยนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยอันนี้มันใหญ่เกินนะฮะ กดเก็บยังไงเพื่อน เอาเป็นว่าเอามาตั้งข้างนอกดีกว่านะครับตรงนี้เลย <laughs> คือ ผมไม่รู้ว่ากดเก็บยังไงนะนี่อันเล็กนะครับนี่ตั้งได้แบบสวยๆนี่เสียดายนะถ้าตั้งข้างบนได้นะครับจะดีแบบแจ่มมากๆเลย โอเคมันกระทัดรัดนะฮะ แล้วก็ติดตามมุมเลย นี่ เอาไว้ให้ระบายอากาศนะครับ ติดตรงนี้ด้วยครบยัง น่าจะครบแล้วนะต้นไม้นะครับ เผื่อไว้เป็นอันนี้ก็เป็นล็อกเกอร์ของพนักงานก็แล้วกันนะฮะ โอเค ก็สามารถเข้ามาเก็บของที่ตรงนี้ได้ ต่อไปก็กล้องวงจรปิดนะครับคุณผู้ชมต้องติดเลย ไม่ติดไม่ได้เลย นี่ติดไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมี โอเคแล้วก็พัดลมนะครับ ทีนี้ติดข้างบนได้ ส่วนนี้ก็ไม่รู้ว่าคือเครื่องอะไรนะน่าจะเป็น เอาไว้ต่อไมค์หรือเปล่าครับsmoke sensor นะครับเครื่องตรวจจับควันเผื่อ ไฟไหม้นะแล้วก็อันนี้เนี่ยน้ำจะได้ออกมานะครับ ประมาณนี้นะ ในห้องนี้ก็ครบแล้วนะผมว่าสีเนี่ยเดิมๆดีอยู่แล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับได้เวลาส่งงานแต่ว่าเดี๋ยวขอขายอันนี้ก่อน เดี๋ยวขาดทุนนะครับ <laughs> มารับงานแต่กลับขาดทุน เอาอันนี้กลับบ้านด้วยนะครับ ได้เวลาส่งมอบนะครับ ส่งงาน เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้งานของเราเนี่ยก็เสร็จไป 98% นะครับซึ่งเราได้5ดาวเลยนะโอ้โหโคตรจะแจ่มนะครับ แล้วก็ส่งมอบงานให้กับลูกค้าได้เลยนะครับไป เอาละครับสำหรับสถานีนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าในอนาคตเนี่ยหลังจากเปิดให้บริการแล้วผมว่าน่าจะมีลูกค้ามาใช้บริการจำนวนมากนะครับ เพราะว่าเป็นสถานีที่อยู่ติดกับชายทะเลด้วยนะครับ คนเนี่ยน่าจะมาเที่ยวทะเลกันเยอะมากนะฮะ เอาละครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยคงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ทีนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยอย่าลืมกดทีนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย